เอาแล้วครับพี่น้องครับ แต้มสองมาติดตามแล้วครับ อุ้ย ครับ ครับ จับหาง จับหางครับ เจอแล้วครับผมพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ครับผม โดนอีกแล้วครับ โอ้ย หนูบ่าวน้อย กำลังงามเลยครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ ไฟจูดป่าเลยนะครับคุณ ครับพี่น้องมาไส่บ่วงครับผม โดนแล้วครับ มันจะหายากแล้วครับ คู่มื้อพี่น้อง แต่ก็มาพ้อเรื่อย เก็บค่าได้หนูเป็นบ่าวนะครับ มาเราเบิ่งก็ยังมาแล่นอยู่พี่น้อง ให้เบิ่งสภาพหมายครับ โอ้ ไฟจูดป่าอยู่เนาะ โอ้ย นี่เด้ครับ อยู่อยู่บ่พี่น้องเนี่ย ลองเบิ่งครับ คามันเหลือเขา ถ้ามีฮอยไม้บ่วงหลาย โอ้ย นกขุมตัวนี้ นกขุมครับ มาหลีนอนอยู่นี่ ไปลุ้นไปชมครับ จักสิหมานบ่หมานหรอกพี่น้อง อาศัยของเก่าเขาเอา แต่หนูนี่หลงเหลือแน่นอนครับ นี่คือสีพี่น้อง ห้องยังแล่นเซ้ยอยู่ครับนี่ นะครับ ผาดยาวไปกลางไฮ่นาเลย มีไฮ่เดียวครับ เป็นหญ้าไว้เลยครับ เขาเหี่ยนะครับเนาะ ลองดูพี่น้อง ขออนุญาตใส่บ่วงก่อนครับ พี่น้อง บาแลนแน่นอนครับ ได้การเลยครับ ใส่ลองเบิ่งครับ ลัดทางข้ามเลยครับ นี่ครับ คลองนี่หากินหน่อยครับ เป็นหนูน้อยครับ ใส่ยัก เดี๋ยวแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวเบิดแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันตอนแลงครับ สิออกมายามอยู่พี่น้อง แถวนี้หมามันหลายครับ หมากวนหลาย เดี๋ยวเจอกันตอนแลงครับ เอาละครับพี่น้อง รอบเช้าครับ โอ้ ไส่บ่วงมันนี่หายไปไสล่ะ โอ้ พี่น้อง นี่ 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 โอ้ โดนแล้วครับผม โอ้ หลังจากที่ โอ้ หนูบ่าวน้อยครับ รุ่นพอดีงามครับพี่น้อง อยู่ไสล่ะ โอ้ ถือครับ ตลาดเขามาข้างในครับ ดีนะบ่ถืกกินอีก โอ้ย หนูโคครับ หลายตัวพี่น้อง อ๋อ ได้แล้วครับผม โอ้ หนูบ่าวใหญ่อยู่ครับนี่ นี่แหละพี่น้องนี่ อื้อหือ บิ๊กครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วแต้มแรกครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหครับผม โดนอีกแล้วครับ โอ้ย หนูบ่าวน้อย กำลังงามเลยครับผมพี่น้อง ช็อตเด็ดครับ หมานเป็นหมานแล้วครับผม โอ้โห หนูเทาบ่าวครับ ทีเด็ดครับพี่น้อง นี่ครับ คลองแล่นนำข้างทางครับ สวยงามครับผม หมานๆ พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ เอาแล้วครับพี่น้องครับ แต้มสองมาติดตามแล้วครับ อุ้ย ขาด ขาด จับหาง จับหางครับ เจอแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ โอ้ ขาด หลุดแล้วครับผม โดนครับ โดนพี่น้อง มาแล้วครับ สองตัวพี่น้องเว้ย โอ้โหครับนี่ โอ้ย สุดยอดครับมื้อนี้ครับ มันหมานครับ มันหมานพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอีก อีกหลายหลังอยู่ครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นครับ เอาละครับผมพี่น้อง โชคดีครับ หมานพอมื้อนี้เกือบขาดไปแล้วพี่น้อง ฟ้าวนำหนูครับ มีสองอยู่ใต้ท้องรถอีกหนึ่งครับ สามตัวพี่น้อง เกือบขาดอีก ประมาณครับผม หลังจากที่หมู่บ้านถืกหยังงูกินพี่น้อง หมวกขาด เหลือแต่ไส้ครับ มามื้อนี้แก้ตัวได้ครับผม บรรยากาศทุ่งนา ยามเช้าครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ มาติดตามรับชมครับ ให้กำลังใจบ่าวระ หนึ่งวิวคือหนึ่งกำลังใจครับพี่น้อง เจอกันใหม่ครับ มื้ออื่น ว่าสิหมานบ่นะครับ แต่ผมบ่ทันถอดดอก ผมยังใส่คือเก่าเนี่ยครับผม ขอบคุณติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม